ร้อนในเรื่องของการช้อปปิ้งงานวิจัย
อืม
เราก็เพิ่งจะได้ยินเนี่ยนะว่า
เออ
เดี๋ยวนี้เขาทำขนาดนี้กันแล้วก็คือเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการแต่ใช้เงินซื้องานวิจัยจ่ายเงินโอนปั๊บมีชื่อเราไปอยู่ในงานวิจัยที่คนอื่นเขาทำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะมีผลประโยชน์เข้ามาเยอะเลย
ครับ ครับ
สุดท้ายมาถูกจับโป๊ะได้ตรงที่ว่าไอ้งานวิจัยที่เจ้าตัวไปมีชื่ออยู่ไม่ได้ตรงอะไรกับสายงานที่ตัวเองทำ
มันข้ามสายใช่ไหม
ข้ามสายไปเอามาดูเรื่องนี้ถูกแฉนะคะคุณผู้ชมมีอาจารย์หลายคนออกมาพูดหนึ่งในนั้นคือรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์อ๊อด
ครับ
ซึ่งอาจารย์บอกว่ามีอาจารย์มหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยมีชื่อไปปรากฏลำดับแรกในงานวิจัยเรื่องของวัสดุนาโนทั้งที่สายงานของอาจารย์คนนี้อยู่เทคนิคการแพทย์
อืม
ข้ามสายไปยังไง
ครับ
มีการจ่ายค่าตีพิมพ์ไป สามหมื่น บาทแล้วนำบทความที่ตีพิมพ์มาเบิกกับมหาวิทยาลัย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้กำไรด้วย
อืม
เออการจ่ายเงินเพื่อใส่ชื่อตัวเองลงในผลงานวิชาการจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีผลงานจำนวนมากภายในปีเดียวซึ่งในทางปฏิบัติเป็นเรื่องยากมากแต่มันกลายเป็นว่าอะไรยิ่งช้อปปิ้งมากก็ยิ่งมีชื่อในผลงานมากใช่ไหมคะเวลาประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีก็จะได้คะแนนดีสามารถไปขอปรับวิทยาฐานะได้ทำให้มหาวิทยาลัยอ่ะถูกจัดอันดับดีขึ้นด้วย
ครับ
อาใช่
เออ
แล้วก็ได้งบเพิ่มขึ้นตามไปด้วยแล้วพอมีผลงานเยอะๆเหมือนเราก็จะมีผลงานเนี่ยใช้อ้างอิงในการไปขอทุนจากมหาลัยในการไปทำวิจัยเพิ่ม
ไปทำวิจัยอื่น
ตัวอื่น
เออมันก็ได้หลายต่อไปหมดเลยนะคะ
ครับ
อาจารย์อ๊อดมาแฉว่าเงินหลักหมื่นที่ซื้อผลงานคนอื่นมันไปต่อยอดได้เยอะมากกว่าเงินที่ใช้ไปซื้องานวิจัย
ครับ
ทีมข่าวไปคุยกับรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่าการทำวิจัยแต่ละชิ้นไม่ได้กำหนดตายตัวว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนส่วนการทำวิจัยข้ามสาขาทำได้ไหมก็พอเป็นไปได้อันนี้มองแบบบวกๆนะแต่มันยากมาก
อืม
แล้วก็การจะทำงานวิจัยหลายสิบชิ้นในเวลาอันสั้นเนี่ยมันก็ยากค่ะ
ครับ
ก็เรียกร้องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะมันกระทบกับภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของสถาบันการศึกษาอาจารย์เปรียบแบบนี้ว่า
ครับ
เป็นอาชญากรทางวิชาการและมีความผิดทางกฎหมายนะคะล่าสุดเพจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ออกแถลงการแต่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงดำเนินการกับบุคคลดังกล่าวตามข้อบังคับของมหาวิทยาลัยแล้วและเดี๋ยวกระทรวงการอุดมศึกษาก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะเพราะว่ามีความผิดตามพรบการอุดมศึกษาอันนี้มันมีโทษถึงขั้นจำคุกเลยนะ
ครับ
ครับ
ไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ
อา เป็นนักวิชาการที่ไม่ได้ทำงานวิจัยเอง
เออ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้